กร เราจะทำการแปลงรูปภาพให้เป็นไฟล์ pdf นะคะอ่ะสมมุติก่อนอ่ะเอาของใครที่ส่งมาล่าสุดเลยอ่ะสกุลรัตน์ละกันนะคะ สกุลรัตน์ใช่ไหมอ่ากดสกุลรัตน์อ่าแป๊บหนึ่งกำลังอ่าเซฟรูปภาพก่อนเซฟอ่าครูครูไม่มีรูปภาพนี้เนาะนักเรียนมีในโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะครูกดเซฟ
นักเรียนมีอยู่แล้วนักเรียนไม่ต้องเซฟนะคะ
กดเซฟ กดเซฟกดเซฟเหมือนไม่เซฟให้เลยอะงงอะส่งไปรูปนึงแล้วกันครูมีรูปภาพที่เซฟไปแล้วบ้างอะ
เซฟไหม อ่ะ เซฟเรียบร้อย
อ่ะทีนี้เรากดไปที่ลิงก์นี่ค่ะ กดไปที่ลิงก์ปึ้งปึ๊บขาบ้านผมเหมือนทะเลแล้วใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวครูขอสอนตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวให้กลับไปทำที่ทะเลนะคะอ่ะเปิดมาใช่ไหมกดลิงก์หนูจะได้ตรงนี้หนูกดเลือกไฟล์เลือกไฟล์แล้วก็จะมาดูว่าของเรามีรูปภาพไหนอ่ะแล้วก็กด
แกลเลอรี่
Gallery
ของหนูอาจจะเป็นรูปภาพนี่ก็ได้นะลูก
รูปภาพของครูอยู่ในไหนนะในไลน์อ่าในไลน์อ่าอ่ะเลือกรูปภาพละหนึ่งสองเอาอะไรอ่ะ
นี่
แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้มันเด้งออกเอาใหม่นักเรียนทำได้แค่อ่าไฟล์เนี้ยไอเว็บเนี้ยทำได้วันละสองครั้งอ่าปึ๊บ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 อ่าจะมีรูปภาพที่เรากลั่นแกล้งคนอื่นมานะคะทำไมกดไม่ได้
วันละ ได้ไหม
เพิ่มไฟล์อ๋อเพิ่มทีละอันก็ได้อะถ้าใครกดหลายอันไม่ได้เมื่อกี้มันเพิ่มหลายอันได้แต่ว่าอันนี้ค่อยๆหนึ่งสองอ่ารูปที่สามค่อยๆไปนะคะสำหรับใครที่เด้งออก
เรียงเรียงหน้าดีๆนะลูก อันนี้ครูยังไม่ได้เรียงหน้านะคะ
เออหนูต้องเรียงหน้าด้วย
หน้า หน้าแรกคือหน้าปกนะลูก เพราะฉะนั้นแผ่นแรกคือหน้าปกนะคะ
เสร็จ รูปที่สี่ อ่าเมื่อกี้ครูเห็นของเพื่อนห้องครูเนี่ยส่งมาล่าสุดครูก็เลยของคนนี้เลยเซฟไว้ก่อนปึ๊บเมื่อได้สี่รูปภาพแล้วหรือรูปภาพทั้งหมดที่หนูมีหนูกดตรงนี้ตรงแปลงไฟล์เห็นสีน้ำเงินข้างบนนะคะ
แปลงไฟล์
กดแปลงไฟล์ปึ๊บกำลังแปลงไฟล์ pdf นี่ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดไฟล์
ดาวน์โหลดไฟล์ปึ๊บกำลังดาวน์โหลดให้เราติ้ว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 กำลังไป
เน็ตครูกับเน็ตนักเรียนก็พอๆกันนะลูก รอแป๊บหนึ่งอ่ะมาแล
อ่าตัวนี้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
้ว นี
หลัง่จากนั้นเมื่อเราได้แล้วใช่ไหมคะ
เป็นไฟล์ pdf เรียบร้อยแล้ว
อ่า แปลงเป็นไฟล์ pdf เรียบร้อยแล้ว
มันก็จะอยู่ในเครื่องของเราแล้ว
เราก็จะ มาอยู่ในเครื่องของเราแล้วเราก็จะทำการอัปโหลดทำเป็น อีบุ๊กในลิงก์ที่ครูส่งไปให้ อ่า อีนี้ที่ครูถามว่าทำเป็นอีบุ๊กนะ กดไปที่ ลิงก์
Fitting book
อ่า บางคนให้กดไปที่ลิงก์ก็จะเข้าได้เลย
Fitting
หรือบางคนกดลิงก์แล้วไม่ได้ หนู copy ลิงก์ อ่า ครูใช้วิธีการ copy นะ เพราะว่าบางคนไม่สามารถเข้าลิงก์ได้ อ่ะ คัดลอก บางคนสามารถเปิดได้เลย เห็นไหมคะ ตรงหน้าจอครู เปิดได้เลย บางคนอาจกดเปิดไม่ได้ หนูกดคัดลอก อันนี้แล้วแต่ของแต่ละคน จากนั้นหนูไปที่ไหน ไปที่ Google Chrome Google Chrome กดค้นหา เปิดแท็บใหม่ แท็บใหม่ กดค้นหาใช่ไหม จากนั้น วาง แล้วก็ไป กดไปไม่ได้ ติดตรงนี้ใช้หน้าจอ
<laughs>
เอาละ นักเรียน แล้วก็กดไปใช่
มันไม่ไป
มันไม่ไป เพราะว่ามันใช้หน้า
นี่ไงกดเลือกข้างล่างกดตัวนี้กดตัวนี้กดตัวนี้ ไปแล้ว
เออ อ่ะ ไป
ไปไปไป
ปิ้วกำลังไป นักเรียนต้องเข้าใจเน็ตห้าบาทของครูหน่อยนะคะ
ใจเย็นนะคะนักเรียนใจเย็น
อ่า ค่อยๆไป ปึ๊บ ทีนี้ จะมีคำว่าอัปโหลดไฟล์ pdf สีเขียวๆ
อย่างนี้นะลูก
มองหาสีเขียวๆ อ่า อัปโหลดไฟล์ กดอัปโหลดไฟล์ ปึ้ง ปึ๊บ แล้วก็เลือกไปไฟล์ของเราที่มีในเครื่อง แล้วแต่คน อ่า คุณครูมาแล้วเห็นไหมคะ ด้านบน บนสุด ลายอะไรจืดๆอะไรนั่นแหละ อ่า กดจิ้มไปที่เป็นคำว่า pdf
มันจะเป็นคำว่าไฟล์ pdf นะลูก
อ่า มันจะมีคำเป็นคำว่าไฟล์ pdf อ่า ทีนี้มา อัปโหลดไฟล์ pdf ปิ้วปิ้วกำลังอัปโหลด
อ่ารอ
อ่า รอ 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 ปึ้ง ได้หรือยัง
ได้แล้วอ๋อยัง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 กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้กำลังมากำลังมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ เก้าสิบแปด ไวมาก
เก้าสิบแปด
เออ รูปภาพเราน้อยไงเลยได้ไว
ใช่
ปึ้ง อ่าได้แล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย เวลาที่นักเรียนจะส่งครู อ่า หนูกด หนูกด
สามจุด
กดสามจุด เห็นสามจุดด้านข้างไหม กดสามจุด แล้ว
แชร์
แชร์ กดคำว่าแชร์
นะแชร์
เห็นไหมคะ
เออแชร์
แชร์ กดแชร์ กดแชร์เสร็จจะมีคำว่า copy link หนูกด copy link copy link นะ กด copy ก่อนนะคะ copy เสร็จอ่ะ เดี๋ยวจะให้กดส่งเข้ามาในไลน์ แต่ว่าตอนนี้ลองเปิดดูของตัวเองก่อน เปิดดูงานตัวเองก่อน อ่ะ เปิดดูงานก่อน
รอก่อนนะลูก
อ่าหนูเปิดดูงานเสร็จ
นี
อ่า ดูวิว
่ tap to view
tap to view กดเข้าไป
อ่ะรอรอรอนี
รอ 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 ร่อรอ
จะได้ไหมนะ
ติ้ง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  มาแล้ว มาแล้ว
ใจเย็นนะลูกใจเย็น
อ่าอีบุ๊กอาจจะสลับหน้านิดนึงอ่า
ว้า วเปิดหน่อยซิ
เปิดหน่อยสิอ๋อเป็นไงคะอ่าเป็นของใครอ่า
อ๋อเดี๋ยวเราอ่ะอ่า เห็นไหมเปิดเป็นสมุดได้ด้วย
เห็นไหม เปลี่ยนเป็นสมุดได้เลยเรียบร้อยเลยเห็นไหมคะ
สวยงาม
เออสมมุติถ้าใครเอ่อโหลดเป็นอีบุ๊กมาแล้วแบบว่าเนี่ยสลับแบบครูเห็นไหมคะเหมือนเรียงหน้าจากหน้าหลังมาด้านหน้าใช่ไหมเวลาหนูนำเสนอเขาหนูก็เปิดมาสุดหน้าสุดก่อนแล้วก็นี่หน้าแรกหน้าต่อไปนี่มีอะไรบ้างอ่ะพอทีนี้เรามาดูเมื่อกี้กด copy file แล้วใช่ไหมอ่าเพราะว่าที่ให้แชร์จำได้ไหมคะที่ให้แชร์เนี่ยตรงเนี้ยที่มีคำอ่าหนูหาคำว่าแชร์
นี่กดตรงนี้ก็ได้
เออหนูกดตรงนี้ก็ได้หาคำว่าแชร์กดแชร์ฟิลอีกรอบหนึ่งนะครูทำให้ปึ๊บกดแชร์เสร็จ
Copy link
copy link กดคำว่า copy link ปึ๊บจากนั้นเราเข้ามาในไลน์ของเรา
อ่ะ เดี๋ยวครูที่ครูดาด้าจะเอาไปวางไว้ในกลุ่มเราดูนะคะลูก
อย่า เออลองดูรวมในสามก๊กของเรานี่แหละเรามันสุดยอด